คลิปนี้น้ำหนึ่งพามารับชมค่ะ รถ Toyota Corolla Altis โฉม All New ปี 2019 ค่ะ พี่ๆค่ะคันนี้เป็นโฉม All New โฉมใหม่ช่วงล่าง TNGA นะ ช่วงล่างตัวเดียวกับตัว Camry เลยนะ ตัวนี้นะคะเป็นปี 2019 เลขไมล์ 49,000 โล เครดิตดีอัพจัดยอดได้เต็มอยู่นะคะ คันนี้ใครสนใจ Toyota Corolla Altis นะคะ สามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์พาชมรถมือ 2 คลิปนี้น้ำหนึ่งพามารับชมรถเก๋งขนาดกลางกับ Toyota Corolla Altis ตัวนี้เป็นโฉม All New โฉมใหม่เลยนะคะ ปี 2019 แล้วได้สีขาวด้วย คันนี้ไมล์อยู่เพียงแค่ 49,000 โล เป็นรถประวางจากหน่วยงานนะคะ ข้อดีของหน่วยงานอย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งไปหลาย ๆ คลิป 1 สามารถรู้แหล่งที่มาที่ไป 2 นะคะ พวกรถพวกนี้เขาจะเข้าศูนย์เช็คระยะนะคะ ตลอดแล้วก็ตรงนะ 6 เดือนเข้าทีปีหนึ่งเข้าทีค่ะพี่ๆขาในเรื่องของตัวรถสภาพรถนี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะนะคะ เช็คประวัติเช็คระยะต่อศูนย์ได้เลยคันนี้ไมล์49,000 โลเท่านั้นเอง เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพารับชมรอบๆคันค่ะนะคะ การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใครนำรถออกไปและเจอหลักฐานพี่ๆขานำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนคันนี้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานออกห้างป้ายแดงจะอยู่ที่ประมาณ 869,000 ประหยัดไปเยอะอยู่นะ ประหยัดไปถึง 340,000 เลยเหลือเพียงแค่ 519,000 ค่ะ แล้วตัวนี้เป็นโฉม All New โฉมใหม่ของ Altis นะได้โครงสร้าง GNTA โครงสร้างตัวเดียวกับ Camry เลย เดี๋ยวจะพาไปรับชมนะคะ รอบๆคันนะคะ โครงสร้างแข็งแกร่งขึ้นยึดเกาะติดถนนได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะเอามาเริ่มจากด้านหน้ากันค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว 1.6 ตัว G Toyota Camry Toyota Altis 1.6G นะคะ ปี 2019 นะคะ เป็น Altis 1.6G ปี 2019 ไมล์ 49,000 โลนะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ได้ไฟ Daytime Running Light และที่สำคัญคันนี้ ได้เซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วย ได้เซ็นเซอร์ด้านหน้ากระจังหน้าค่ะ ได้เป็นโครเมียมตัวนี้เป็นโฉมใหม่นะ นี่ค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า และก็ได้เซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ ไฟหน้าเดิมสวย ไมล์น้อยมากนะคะ ฝากระโปรงค่ะสันเหลี่ยมคมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มคันนี้ได้กุญแจถึง 2 ดอกด้วยกัน สีขาวปกติแล้วนะคะ บางรุ่นบางคันสีขาวต้องเพิ่มเงินนะถ้าออกห้างป้ายแดงต้องเพิ่มเงินเนาะตัวนี้ค่ะในส่วนของแม็กนะได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นแม็ก6รูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนด้านหน้าได้เป็นตัวดิสเบรกค่ะนะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 205/55 R16 แม็กขอบ 16 นิ้ว ส่วนปียางนะคะ ถ้ายางแตกลายงาหรือว่าไม่มีดอกยางตรงนี้เรามีการเปลี่ยนให้นะคะพี่ๆค่ะเอามาดูซุ้มล้อสักนิดนึงค่ะ ตัวนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว ใครสนใจอยากจะเข้ามาทดลองขับเข้ามาได้เลย แล้วก็ในเรื่องของเครดิตอยากเก็บไว้ในใจนะคะ สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้นะด้านข้างค่ะ นี่ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ติดเป็นตัวโครเมียมมาด้วย นี่ติดเป็นตัวโครเมียมมาด้วยนะคะ กระจกเดิมรอบคันค่ะนะคะ กระจกด้านหน้านะคะ ได้เป็นตาโตโยต้า ซับเสียงค่ะ ไม่ให้เสียงด้านนอกรบกวนด้านในนะคะ กระจกด้านหน้าหนาเป็นพิเศษค่ะ ตัวนี้ แล้วก็กระจกด้านข้างค่ะ ได้เป็นกระจกเดิมแล้วก็พร้อมสัญญาณ กันขโมยด้วยนะคะ และในส่วนของภายในค่ะ ตัวนี้จะได้เป็นเบาะหนังปี 2019 นะ เป็นสี two-tone ค่ะ สีเทาตัดกับสีขาวสีเบจ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าได้เป็น two-tone เช่นเดียวกัน ตัดด้วยตัววัสดุสีเงินตรงนี้ อันนี้เป็นสีดำ ตัดด้วยวัสดุสีเบจสีขาว นะคะ เป็นสีเบจเบจครีมครีมที่เปิดด้านในนะคะ เป็น วัสดุสีเงินค่ะพี่ๆค่ะ ตรงนี้เป็นหนังสีน้ำตาล อันนี้สีดำนี่ แล้วตรงนี้ก็มีช่องใส่แก้วน้ำนะคะ ตรงนี้ก็เป็นลำโพงค่ะ แผ่นยางรองมีให้ครบเลย สนใจก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้ 510,000 ไมล์น้อยมาก รถไม่ช้ำขับมือเดียวค่ะพี่ๆค่ะ รถไม่ช้ำขับมือเดียว มาดูตรงนี้ นี่ค่ะ แผงประตูกระจกเดิมนะคะ ด้านหลัง ก็ได้เป็นกระจกเดิม สนใจทักหาน้ำหนึ่งได้ มาดูด้านหลังกันต่อค่ะ ด้านหลังนะคะ ระบบไล่ฝ้านะพร้อมโตโยต้าตรงนี้ เดี๋ยวขี้ฝุ่นตรงด้านหลังนะคะ ก่อนปล่อยเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดขัดสีเพิ่มเติมให้อีกทีนึงนะคะ ได้ไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านหลังด้วยนะคะ ส่วนด้านท้ายค่ะ สักครู่นี้ที่พาไปดูนะ ด้านหน้าก็มีตัวเซ็นเซอร์ใช่ไหมคะ และด้านหลังก็ได้เซ็นเซอร์กะระยะค่ะนะ เซ็นเซอร์ถอยเพิ่มมาด้วย ส่วนไฟด้านท้ายค่ะ พี่ๆค่ะไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอ้น้ำเกาะนะคะ คิ้วด้านท้ายกระโปรงนะคะ แล้วก็สามารถเปิดด้านท้ายได้ด้วยนี่ ให้ดูไฟท้ายด้านหลัง แล้วก็ร่องน้ำตรงนี้ สนใจก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ คานด้านหลังค่ะ รอยเมคอาร์ตเดิมๆ สามารถเข้ามาทดลองขับได้คันนี้นะคะ 510,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 8,800 ค่ะพี่ๆ 510,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,800 เครดิตดี อัพจัดยอดได้เต็มสามารถที่จะดันฟรีดาวน์ได้ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมถามเข้ามาได้เลยนะคะ ก็มี ล้ออะไหล่นะคะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราก็จะใส่ให้ครบค่ะ นี่ แล้วก็คานด้านหลัง สนใจทักเข้ามาดูสภาพรถได้เข้ามาทดลองขับได้ค่ะก้มต่ำดูสักนิดหนึ่ง ช่วงล่าง แล้วก็มีไฟทับทิมด้านท้าย Toyota Altis 1.6G ปี 2019 เป็นโฉม All New ค่ะเป็น 19 ปลายปี ไมล์อยู่ที่ 49,000 โล จากออกห้างป้ายแดง 869,000 ประหยัดไปเกือบ 340,000 บาทเลยเหลือเพียงแค่ 510,000 ค่ะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,800 เครดิตดีอัพจัดยอดได้เต็มสามารถที่จะดันฟรีดาวได้ เอามาดูล้อแม็กด้านหลังกันบ้างค่ะพี่ๆขาแม็กเดิมนะคะแม็ก6รูด้านหน้าดิสเบรกเนาะด้านหลังก็เป็นดิสเบรกค่ะได้เป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะยางอย่างที่แจ้งไปนะ ซีรีส์ยาง200 205 205 205/55 R16 ค่ะก็คือแม็กขอบ16นิ้วนั่นเอง กระจกเดิมรอบคันค่ะที่เปิดด้านนอกได้เป็นโครเมียมด้วยนะคะคันนี้ภายในได้เป็นเบาะหนังถุงลมนิรภัย7ใบการันตีสภาพเดิมใครสนใจสามารถเข้ามาทดลองขับแล้วก็เข้ามาดูสภาพรถได้ได้เป็นเบาะหนังสัมผัสแบบ soft touch เหมือนแคมรี่เลยโครงสร้าง TNGA ได้เหมือนแบบว่ารถเก๋งขนาดใหญ่เลยนะเพราะว่าตัวนี้จะเป็น 1.6 เนาะนะคะก็ได้แบบโครงสร้าง TNGA เบาะสัมผัสแบบ soft touch แล้วก็ด้านหลังได้เป็นแอร์หลังด้วยนะคะตัวนี้เป็นโฉม All New โฉมใหม่ของตัว Altis ค่ะอะไหล่หาง่ายค่า maintenance นะคะประหยัดด้วยนะแล้วก็ตัวนี้นะคะโครงสร้างนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไมล์อยู่ที่ 49,000 โลถือว่าไมล์น้อยมากๆภายในคุ้มค่าเลยค่ะพี่ๆค่ะสนใจยังไงก็สามารถนะคะเข้ามาดูสภาพตัวรถได้ 0961984963 ค่ะพี่ๆค่ะพวงมาลัยนะคะก็ได้มีฟังก์ชันด้านซ้ายนะคะพวงมาลัย4ก้าน นะคะ1 2 3 4นะคะตรงนี้เว้นนิดนึงแล้วก็เนี่ยค่ะช้ำไม่ช้ำดูตรงนี้ค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะพวงมาลัย กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าค่ะที่เปิดด้านในนะคะเป็นวัสดุสีเงินนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็เครื่องเสียงนะคะรองรับ CD FM AM ค่ะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ7 speed ตรงนี้ก็มีที่ใส่แก้ว แล้วก็ตรงนี้ค่ะ มีช่องใส่Power outlet นะคะแล้วก็ มีตัวเสียบ USB ตรงนี้รุ่นนี้นะคะเสียบ USB จะอยู่ ตรงที่เท้าแขนนะคะตรงกล่องอเนกประสงค์นะคะคอนโซลกลางมาดูข้อมูลรถตรงนี้ค่ะคันนี้ 510,000 1.6G ค่ะตัวนี้เป็นปี 2019 ไมล์ 49,000 โล ลำดับเจ้าของลำดับที่2พี่ได้เป็นมือ2แท้แน่นอนใครสนใจคันนี้นะคะห้ามพลาด เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดู ห้องเครื่องด้านหน้ากันด้วย เดี๋ยวมาลองสตาร์ทรถดูนิดนึงดีกว่า อันนี้คือกุญแจได้กุญแจ2ดอกนะคะคันนี้มีกุญแจสำรองให้ เหยียบเบรกกดปุ่ม start ค่ะ เลขไมล์49,500 มองเห็นไหม นี่ค่ะ เลขไมล์49,503 กิโล การันตีสภาพเดิมนะคะ คอนโซลด้านหน้า แอร์ก็ได้เป็นแบบดิจิตอลนะคะ เป็นแอร์ออโต้ด้วย ตัวนี้ก็เป็นปุ่มกดค่ะ เครื่องเสียง CD FM AM นะคะ รองรับได้หมดเลย นี่ค่ะ ให้ดูห้องโดยสารคันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยสนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 8,800 เครดิตดีอัพจัดยอดได้เต็มสามารถที่จะดันฟรีดาวน์ได้นะพี่ๆค่ะคันนี้จัดยอดได้เต็มอยู่นะคะ อยู่ที่เครดิตของผู้กู้เลยป้าเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ ใครสนใจนะคะคันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง ห้องเครื่องด้านหน้านะคะ ตัวนี้เนาะก็เป็นเครื่องเดิมเลยนะคะ หากนำรถออกไปแล้วเจอหลักฐานว่าเอ๊ะคันนี้มีการเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังมาพี่ๆค่ะนำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ เรารับผิดชอบให้นะคะ รถทุกคันเราคัดเกรดคุณภาพดีมาเราอยากให้ พี่ๆนะคะ ที่ติดตามเพชรยนต์ที่ติดตามน้ำหนึ่งได้รถไปใช้นะคะ โดยที่เอาไปใช้ยาวๆ อ่ะ ไฟด้านหน้าไฟเดิมจากโรงงานผลิตค่ะ คานด้านหน้าไม่มีรอยเชื่อมรอยตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนะคะ สภาพเดิม อยากให้มั่นใจนะคะ เล่มมีทุกเล่มมีทุกคันค่ะ แล้วเล่มก็ไม่มีชำรุดสูญหายด้วย อันนี้เป็นตาโตโยต้าค่ะ คำเตือนข้อควรระวังเดิมจากโรงงานอยู่ครบมกนะคะ สติกเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบชัดเจน แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็อยู่ครบชัดเจนค่ะ พวกรอยเมคอัพต่างๆ สนใจทักมา 0961984963 ค่ะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน ลูกค้าขาไม่ต้องกังวลไม่ต้องเสียใจไป ถ้าอยู่ไกล สามารถแอดไลน์หาน้ำหนึ่งได้ 0961984963 ค่ะนะคะ แอดไลน์มาได้เลยถ้าแอดไลน์มาแล้วน้ำหนึ่งไม่ตอบกลับแสดงว่าน้ำหนึ่งไม่เห็นพี่ๆค่ะรบกวนกริ้งมาหาน้ำหนึ่งหน่อยก็ได้ค่ะนะคะกริ้งมาหาน้ำหนึ่งหรือกดโทรไลน์มานิดนึงไม่แน่ใจว่าโทรไลน์จะติดไหมกริ้งมานิดนึงเดี๋ยวน้ำหนึ่งโทรกลับค่ะนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ขอรับคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,600 ขอรับอยู่ที่ประมาณ 18,000 ขึ้นค่ะ พี่ๆค่ะ 18,000 นะคะถึง 20,000 ขึ้นเลยนะคะ เครดิตดีอัพจัดยอดได้เต็มสามารถที่จะดันฟรีดาวน์ได้คันนี้ออกรถฟรีดาวน์ได้ค่ะ สนใจไงทักมาหาน้ำหนึ่งได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลย มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยจองวันนี้นะคะ ออกรถลุ้นล้านลุ้นล้านยังไงนะคะ สอบถามปรึกษาหลังไมค์ได้ค่ะ สนใจไงทักมาได้เลยนะคะ คลิปนี้แล้วก็คันนี้สวยจริงๆ อยากดูรถสวยๆ อยากชมรถสวยๆ อย่าลืมกดติดตามน้ำหนึ่งด้วยนะคะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ